ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้สำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้โสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาแต่คุณก็ยังไม่สนใจนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลัง คิดมากคิดเยอะเลือกเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ระวังคำพูดนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางหลายๆคนอยากจะเดินทางไปหาคนรักนะคะ ช่วงนี้ระวังทะเลาะกันนะคะ ระวังทะเลาะกัน ระวังมีปากมีเสียง ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ จะตามมาให้คุณปวดหัวกุ้มใจนะคะ ระวังปัญหาที่บ้านนะคะ จะทำให้คุณหนักอกหนักใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้ม สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง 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 เจ็ด นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ